ก็สืบเลย สืบลุงเลย แต่ก็ยังพอมีเวลาคุยกันอยู่ ก็ไม่รู้ว่าทางนี้เขาจะสืบนานไหม เราดูอีกที เนาะ แต่รอคอยกันเลยนะมาแต่เช้าเลยนะ
ค่ะมาแต่เช้าเลยค่ะ
คดีแรกนะครับที่ได้ฟัดกันจริง
ครับผม
อันนี้คือมาคือ
ๆข้าวก็ยังพี่บอกกินข้าวอยู่ ผมมานอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ นอนก็ไม่ค่อยจะหลับหรอกตั้งนาฬิกาปลุกกลัวมาสาย
ต้นอะไรกินข้าวยังครับ
ไม่กินนะเช้าผมไม่ค่อยกินเพราะกลัวเดี๋ยวจะปวดท้อง ก็เลยกินพวกอะไรนะขนมปัง นี่ใช่ป่ะวะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ตอนนี้พวกคุณก็เข้าไปไม่ได้นะ
ครับ
ต้องดูเอา
ต้องดูเอาอยู่นอก
ดูเอาแล้วก็เดี๋ยวเสร็จตอนเที่ยงก็ก็ให้ลุงออกมาพูดแล้วกัน แต่ถ้าถามอะไรก็ไปถามลุง
ครับผม
ครับผมคงพูดอะไรมากไม่ได้เชิงลึกเพราะว่าจะมีสื่ออีกวันหนึ่ง ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราดูฝ่ายเดียวนะคนเดียวเขาก็ดูนะใช่ไหม แล้วก็พยายามอย่างเงี้ย แล้วก็
อะไรครับแสดงว่าพรุ่งนี้ก็มี
อีกวันหนึ่ง
อีกวัน
ใช่มีพรุ่งนี้ผมมีพยานหมายเรียก ประมาณนะหนึ่งสอง สามปากมั้ง
ครับ
สามสี่ปากมั้งประมาณเนี้ยประมาณสาม
วันนี้คาดว่าจะใช้เวลานานไหมครับ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
คือวันนี้ศาลท่านน่าจะใช้ทั้งวันเพื่อให้คุ้มเพราะว่ามันเป็นนัดต่อเนื่อง คือถ้าสมมติสืบโจทย์เสร็จปุ๊บผมเชื่อว่าศาลจะให้สืบจำเลยต่อเลย
ครับ
ครับสืบจำเลยต่อเลย สืบจำเลยต่อเลยแล้วก็ อาจจะถึงประมาณสักสี่โมงเย็นครับ นะครับแล้วพวกคุณกลับว่าอะไร
แสดงว่าพรุ่งนี้มีต่ออีกใช่ไหมครับ
ต่อสิ
อ๋อ
ต่อแล้วสวัสดีครับป้า ได้ข่าวว่าน้องน้องสาวมาประกันแล้ว ใช่ไหมทุกคนได้ยินข่าวแล้วมั้งเนาะ ผมก็ไปเช็คทีนึงว่าน้องสาวประกันดีผมเห็นด้วยครับเพราะว่าอะไร คือหนึ่งอย่างน้อยเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งเขานะ อย่างน้อยผมพูดอะไรบางอย่างไปเพื่อให้เขาได้เตรียมตัว
อ่าลุงมาแล้ว
มาโอเคพอละ
เนี่ยลุงมาแล้วนะฮะตอนนี้ลุงลุงพลมาถึงแล้วนะครับ
เข้าไป เข้าไปในศาลนะครับ
ไปแล้วนะครับนะ ไปที่เรียบร้อยครับเข้าไปข้างในแล้วครับผมนะเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วครับ ล่าสุดนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เข้าไปได้นะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะคดีอะไร คดี บางที่
บ้างนะ
<laughs> และหลอกเล่น
จริงเหรอ คิดถึงโอ้แต่ผมบอกเข้ามาได้เรือสวัสดีครับ